มาดูในส่วนของการติดตั้งของตัวคาร์ซีทรุ่น DUALFIX2 R นะครับคาร์ซีทรุ่นนี้ติดตั้งด้วยระบบ ISOFIX นะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะนำตัวสาย ISOFIX นะครับออกมาก็คือจับที่สายตรงนี้แล้วก็ดึงออกมาได้เลย นะครับแล้วต่อมาดูที่ตัวของเขี้ยว ISOFIX ในรถยนต์นะครับผมตัวนี้นะครับเราจะเอาไปเสียบล็อกนะครับก็ตั้งระดับไว้ก่อนนะครับผมทั้งสองฝั่งจากนั้นเนี่ยครับผมเราก็มาดันที่ตัวของ ISOFIX เนี่ยครับให้เข้าไป นะครับสองฝั่งเลย เมื่อ ISOFIX ล็อกเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับจะสังเกตเห็นว่าจะมีสีเขียวขึ้น ตรงนี้นะครับผมถ้าวิธีปลดออกก็แค่บิดนะครับผม ต่อมาเนี่ยครับผมพอเราเอาเขี้ยวเข้าไปล็อกแล้วเราก็จะดันตัวของคาร์ซีทครับให้แนบชิดกับเบาะมากที่สุดนะครับโดย ตัวของราวเหล็กหรือ anti rebound bar ตรงนี้เนี่ยครับผมจะต้องแนบชิดกับเบาะให้มากที่สุดเลยเพราะว่าเมื่อเกิดการชนแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยจะค้ำคาร์ซีทเอาไว้กับเบาะป้องกันไม่ให้คาร์ซีทเนี่ยครับพลิกคว่ำเข้าหาเบาะนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวของชุดเบาะนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะกางลงไปให้ถึงพื้นเลยแต่ว่าพอดีตัวนี้เป็นตัวเบาะที่เรายกสูงขึ้นเป็นพิเศษนะครับก็เลยไม่ถึงพื้นเดี๋ยวจะให้ดูการโดยใช้มือแทนแล้วกัน พอมาถึงพื้นเนี่ยครับผมจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยครับจะขึ้นสีเขียวเมื่อล็อกได้พอดี นะครับก็ เรียบร้อยแล้วครับผมการติดตั้งของตัว DUALFIX2 R นะครับ